ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส เกาะติดเลือกตั้งอบต.กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นายเลิศวิโรจน์ โกวัฒนะ กรรมการการเลือกตั้งพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การจัดการเลือกตั้ง สมาชิกสภาอบต.และนายกอบต.ในเขตพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีจำนวน 2 แห่งประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลลาดหญ้า และองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อให้กำลังใจและให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจัดการเลือกตั้ง ให้ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีนายสมยศบุญทาน รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีร่วมสังเกตการณ์ด้วย และตรวจสอบความเรียบร้อยในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินงานจัดการเลือกตั้ง ซึ่งบรรยากาศตลอดทั้งวัน มีพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ทยอยออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง
ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส 28 พฤศจิกายนนี้ไปเลือกตั้งอบต.กันนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง